ในส่วนของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ดาวองค์ประกอบที่เดินเร็วๆเนี่ยนะครับเดินแบบจังหวะเดือนนึงจังหวะสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยนะ จะเดินไปได้ด้วยดีนะครับไปได้ข้างหน้านะแต่มีองค์ประกอบของดาวหลักๆนะครับดาวใหญ่ๆเนี่ยนะบางองค์ประกอบที่จะเดินผิดปกติบ้างนะเพี้ยนบ้างซึ่งการเดินผิดปกติหรือเดินเพี้ยนนั้นนะครับมักจะนำเรื่องไม่ค่อยดีมาให้กับ หลายๆลัคนาราศีนะครับแล้วก็จะมีบางลัคนาราศีนะที่เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับจะได้รับอิทธิพลดีนะจากการเดินเพี้ยนเดินผิดปกตินี้นะครับ ลัคนาใดนะได้รับอิทธิพลดีนะครับได้รับอิทธิพลดีหรือว่าลัคนาใดที่จะได้รับอิทธิพลในแง่ลบนะมาลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนะครับ เราจะได้มาเตรียมตัวกันนะรับมือด้วยนะครับหรือว่า แปลเปลี่ยนวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสให้กับตัวเราเองได้นั่นเอง ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวนะก็แอดไลน์ ไอ ดี กันมาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน ดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของครึ่งหลังเนี่ยนะครับของเดือนชะตานะมันก็จะมีในส่วนของ ดาวที่เดินผิดปกติไปบ้างนะครับเช่นทั้งดาวพระพฤหัสนะครับทั้งในส่วนของดาวพระเสาร์นะจะแกว่งบ้างในส่วนส่วนหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะแกว่งเนี่ยนะครับก็จะมีผลกระทบในส่วนของปลายปลายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะมาดูในผลกระทบเรื่องลบๆก่อนนะ ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าถ้าใครมีผู้หลักผู้ใหญ่อ่าภายในบ้านนะครับของตัวเรานะเช่นมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องพ่อแม่แฟนอย่างนี้นะครับญาติผู้ใหญ่ที่เคยเลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชูเรามานะญาติสนิทมิตรสหายต่างๆถ้าเขาเจ็บป่วยอยู่นะครับก็เป็นช่วงที่จังหวะที่เราจะมาพาเขานะไปพบแพทย์ไปดูแลอย่างเงี้ยนะมากหน่อยนะครับหรือว่าใกล้ชิดมากหน่อยนะบางทีเราเห็นเขาเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นปวดท้องนะในปีหกเจ็ดนี้อาจจะต้องพาไปรักษานะพาไปตรวจหน่อยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับ ไปปลายปีนะอาจจะโรคร้ายต่างๆมันจะกำเริบขึ้นมานะครับทำให้แบบว่าดูแลไม่ทันแต่ถ้าเราดูแลทันเนี่ยนะเรารีบดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนะครับรับรองได้ว่าจะสามารถนะ มีดาวคุ้มครองคุ้มดวงชะตาให้กับทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับให้แบบยังคงมีอายุขัยยืนยาวนะมีสุขภาพกลับมาแข็งแรงได้นะครับส่วนของท่านที่มีโรคประจำตัวนะหรือว่าโรคที่จะต้องแบบ มีอาการกำเริบแล้วน่ากังวลอย่างนี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะตุลาพฤศจิกาช่วงช่วงนั้นนะครับเราต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับจะเห็น ว่ามีทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ เจ็บป่วยนะครับพบแพทย์เข้ามาได้นั่นเองนะครับนี่ในส่วนอื่นๆล่ะนะ ดาวในลักษณะแบบนี้นะครับบางทีเราทำงานเนี่ยทำงานออฟฟิศทำงานประจำอ่าก็มีเกณฑ์ที่จะปวดหัวอยู่แหละนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปวดหัวจากใครล่ะปวดหัวจากในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะเช่นเดียวกันนะว่า นำพาเรื่องคิดเครียดนำพางานหนักๆมาให้เราดูแลนะงานคิดเครียดงานหนักๆนี่ก็คือแบบมาหลายๆอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้เสร็จเรื่องนู้นมาต่อนะมันจะมีความวุ่นวายในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถามว่าเราจะสามารถบริหารจัดการดูแลนะ สิ่งเหล่านั้นนะครับปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นนะครับให้มันแบบดีได้ไหมนะก็ต้องตอบว่าดีได้นะครับยังคงดีได้เป็นปกตินะก็จะมีเรื่องจุกจิกแบบนี้นะครับตลอดทั้งปีนะเพราะฉะนั้นความวุ่นวายในเรื่องของ หน้าที่การงานการได้รับความกดดันจากองค์กรการได้รับความกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะมันยังคงยืนแน่นนะในดวงชะตาแต่เราจะสามารถบริหารการจัดการได้นั่นเองนะนี้พอมาดูดวงดาวอื่นๆประกอบนะว่าเอชะตาชีวิตของเมถุนนะครึ่งปีหลังนะมีดาวองศาที่ทำให้มุมดีในดวงชะตาบ้างไหมนะก็เห็นว่าดาวประจำตัวดาวประจำเจ้าเรือนของตัวเรานะครับ ยืนเป็นเกษตรนี้นะมหาอุดมหาจักรนะราชาเนี่ยนะในส่วนของครึ่งปีหลังเพราะนั้นดาวเรายืนได้ตำแหน่งใหญ่นะไปตลอดทั้งครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนั่นแปลว่าอะไร เหนื่อยหนักเครียดหนักที่ผ่านมานะผลงานมันออกมาจะชื่นใจเห็นไหมทำให้ดวงของเรานะครับไม่ตกต่ำนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามาในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เราก็จะสามารถเดินข้ามผ่านไปได้แบบสบายๆอ่ะ ใครที่จะมาคิดแข่งขันใครที่จะมาคิด ต่อสู้กับเราอย่างนี้นะ มองว่าแพ้ภัยนะครับแพ้ภัยตัวเองไปนะครับรวมถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆมันก็แค่ทางผ่านเองนะเบาๆง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นถือว่าชะตาชีวิตนะเจริญขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับทีนี้นะครับดวงดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ใครอยากจะขายที่ขายทางนะครับในปี หกเจ็ด นี้นะครับครึ่งหลังนะของปีนี้นะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาฮะให้กับเรือนชะตานะครับรวมถึงว่าใครอยากที่จะปรับปรุงอ่าสถานที่รกร้างว่างเปล่าของเราเนี่ยนะ ให้มันแบบพัฒนาขึ้นดีขึ้นนะให้คนมาเช่าที่นะหรือจะสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับในที่รกร้างว่างเปล่าของเรานะครับครึ่งปีหลังก็มีเกณฑ์ดีที่จะทำสำเร็จนะครับทำแล้ว สมหวังสมใจนะครับมีต้นไม้ใหญ่รกร้างเนี่ยนะเราก็ไปตัดท้านะครับมันก็จะปรับปรุงให้มันมีวิวทิวทัศน์ที่มันเจริญหูเจริญตาขึ้นนะดีขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับรวมถึงว่าใครที่ทำกลุ่มเกี่ยวกับงานการเกษตรนะงานการเกษตรต่างๆเนี่ยนะครับก็เช่นปลูกผักพืชต่างๆเนี่ยนะก็สามารถทำให้มันเจริญนะครับได้ด้วยนะครับบางทีเนี่ยเรียกได้ว่าผลผลิตต่างๆที่เราสร้างนะในที่ดินของเรานะครับหรือว่าใครที่ทำงานกลุ่มๆนี้เนี่ยนะก็จะสามารถนะครับนำสินค้าส่งออกได้นะครับบางทีเคยขายแต่หน้าร้านหน้าบ้านใช่ไหมอ่ามันก็เปลี่ยนไปแล้วนะว่าขายไปทางอ่าส่วนอื่นๆนะส่งออกเป็นสินค้าส่งออกนี้เลยได้นะครับเพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่ทำงานเกี่ยวกับกลุ่มของต่างประเทศทั้งหลายนะครับก็จะสัมมาอาชีพใดนะจะเจริญขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆทำนำเข้าส่งออก มันก็จะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับในส่วนส่วนนี้นะถือว่าดีนะครับถึงแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจนะโดยรอบนะครับอาจจะยังแบบปั่นป่วนนะมาไม่ทรงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปีหกเจ็ดกับปีหกแปดเนี่ยนะ ทำให้บางบางกลุ่มนะครับมาเขาอาจจะอยู่ไม่ทนอยู่ไม่ได้นะแต่ชาวเมถุนนะครับ ยังจะฝ่าวิกฤตต่างๆได้นะครับเรียกได้ว่านะที่ไหนมีวิกฤตถ้าเมถุนเห็นเห็นโอกาสนะเราสามารถ เป็นหนึ่งในลัคนาที่ปรับวิกฤตต่างๆให้กลับมาเป็นความร่ำรวยนะครับให้กับตัวเราได้นะเพราะว่าปีนี้งานมันปั่นป่วนใช่ไหมแต่เราสามารถเอางานที่มันปั่นป่วนเนี่ยนะครับทิ้งออกไปใช่ไหมแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันยุ่งเหยิงทิ้งออกไปนะจนประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองนะ ลักษณะดาวแบบนี้นะครับ ถ้ามันมีปัญหานะมันไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเรามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับส่วนอื่นๆคนรอบข้างคนรอบตัวนะเพราะนั้นเมถุนรอดนะอย่างสมมติ มีภัยมา จุดจุดหนึ่งมามาหาเรานะเรายืนอยู่ในกลุ่มนะในกลุ่มมีทุกๆลัคนาเลยนะเมถุนเป็นหนึ่งในลัคนาที่ไม่โดนภัยตัวนั้นนั่นแหละนะครับเข้ามาถึงตัวนะแต่คนรอบข้างอาจอาจจะมีผลกระทบนะโดนไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ ดวงดาวก็ส่งผลอีกนะว่า ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับมีเกณฑ์นะในเรื่องของการเข้าหาธนาคารนะเช่น ไปกู้เพิ่มมาใช่ไหมบางทีเนี่ยมีสินทรัพย์มาไปกู้เพิ่มมาทำธุรกิจแบบนี้นะครับใครที่เรียกได้ว่าอยากจะ ทำในส่วนส่วนนี้อยู่แล้วนะครับครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้น ถือว่ามีโอกาสทองดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตานะครับแต่ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปข้องแวะเช่นว่ามีคนมาให้เราค้ำประกันนะ มีคนให้เราเอาทรัพย์สินไปช่วยค้ำประกันอย่างนี้นะ เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวมันมีโอกาสที่มีเข้ามาใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเราก็ไม่ต้องไปค้ำนะเท่านั้นเองนะเพราะดวงดาวของเรามันยังเดินก้าวหน้าอยู่นะในปีในในครึ่งหลังนะแต่บางลัคนาเขาเดินถอยหลัง ดังนั้นนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครึ่งปีหลังยังถือว่าเป็นปีทองนะให้กับชาวเมถุนนะเป็นปีของความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนอยู่ทุกคนทุกท่านนะครับรวมถึงว่าดาวการเงินต่างๆนะนะอ่ามันยังคงมีเข้ามานะอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะในเรือนชะตาของเมถุนนั่นเอง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความร่ำรวยสำเร็จอย่างรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยครับ